แกอยากเรียนแกก็ไปบอกพ่อแม่แกให้ส่งเรียนสิ
ป้าก็รู้ว่าพ่อแม่หนูเสียแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ หนูมาช่วยลุงขายไอติม ลุงให้วันละสองร้อยห้าสิบ
จะไปแบ่งกำไรให้เขาทำไม
จะไปไหนลูก
หนูจะไปอยู่กับผัวหนู
พวกเรา สอบติดกับพ่อ เย้
เดี๋ยว เดี๋ยวก็
Lovely Family TV
สตรอเบอรี่สามลูกเลยนะ
ครับผม
ห้าสิบบาทครับ
มานี่เลยมานี่
โอ้ยป้าหนูเจ็บ
มานี่ บอกว่ามานี่ ใครสั่งให้แกใส่ชุดนักเรียนของลูกสาวฉัน
ป้าแต่หนูอยากใส่หนูอยากเรียน ป้าส่งหนูเรียนหน่อยนะ
แกอยากเรียนแกก็ไปบอกพ่อแม่แกให้ส่งเรียนสิ
ป้าก็รู้ว่าพ่อแม่หนูเสียแล้ว
งั้นแกก็หางานทำแล้วใส่หัวไปอยู่ที่อื่นเพราะบ้านหลังนี้ฉันก็ผ่อนไม่ไหวแล้วมันกำลังจะโดนยึด
ป้า
บ้านก็ตั้งใหญ่โต หลานจะเรียนแค่นี้ก็ไม่ยอมให้เรียน
เอาพ่อไปยุ่งเรื่องของเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ขายที่หน้าบ้านเขาหรอก
มันไม่ใช่หน้าบ้านเขา มันเป็นพื้นที่ส่วนกลาง และอีกอย่างหนึ่ง บ้านหลังนี้ก็กำลังโดนกรมบังคับคดี ยื่นฟ้องอยู่
สรุปเราก็อย่ายุ่งกับเขาเลยพ่อขายไอติมของเราเถอะ
เอาเอา ไอติมจ้าไอติม ไอติมอร่อยอร่อยจ้า ไอติมไหมครับ
อ้าว มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลูกค้าก็ไม่กล้ามาซื้อไอติมหรอก
เดี๋ยวทำไอติมให้เขากินหน่อยลูก เขาจะได้อารมณ์ดี
พ่อมันไม่มีตังค์หรอกวันก่อนมันมากินไอติมมันยังไม่มีเงินจ่ายเลย
ทำมาเถอะลูก เดี๋ยวพ่อจ่ายเองก็ได้ อ่ะลูก กินไอติมก่อนลูก หนูจะได้อารมณ์ดี
ขอบคุณค่ะลุง
ไม่เป็นไรลูก
แต่หนูไม่มีเงินจ่ายนะคะ
วันนี้ไม่มี วันหน้าก็ค่อยเอามาจ่ายก็ได้
เดี๋ยวไม่เอานะลูก กินเถอะหนู ไม่เป็นไร หนูอยากเรียนหนังสือมากเลยเหรอลูก
ค่ะลุง แต่หนูไม่มีเงิน ตอนนี้ป้าแท้ๆของหนู ก็ไล่หนูออกจากบ้านด้วย
งั้นเอาอย่างนี้ หนูมาช่วยลุงขายไอติม ลุงให้วันละสองร้อยห้าสิบ หนูสนใจไหมลูก
สนใจค่ะลุง หนูสนใจ หนูสามารถเริ่มงานได้เลยนะคะ
พ่อ จะไปแบ่งกำไรเขาทำไม ต่างคนต่างอยู่สิพ่อ
เดี๋ยว พ่อถามจริงๆนะ หนูมีเวลาช่วยพ่อขายไอติมได้สักเท่าไหร่ลูก เดี๋ยวก็ทำรายงาน เดี๋ยวก็ไปบ้านเพื่อน มีคนมาช่วยพ่อขายไม่ดีเหรอ
หุยแต่สองร้อยห้าสิบมันแพงเกิน กะจะเอาเงินไปสร้างบ้านหรือไง
หนูเริ่มงานได้เลยนะลูก พรุ่งนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรลูก
หนูเริ่มงานได้เลยนะคะพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไอติมจ้า ไอติม มืดแล้วแม่ค้าจะปิดร้านแล้วนะจ๊ะ ไอติมไหมจ๊ะ ไอติมอร่อยอร่อยจ้า
ออม
ป้า สวัสดีค่ะป้า ป้าคะ
อะไร
ตอนนี้หนูได้เรียนกศนแล้วนะคะป้า
แล้วมาบอกฉันทำไม อ๋อ อยากจะอวด แต่ขอโทษนะ ยังไงลูกสาวฉันก็สอบเข้ามหาลัยได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะป้า พอดีหนู
จะเคาะประตูทำไมเนี่ย ปกติก็ไม่เห็นเคาะประตู
เดียว บอกลุงเขาไปสิ
หน้าเศร้าๆแบบนี้ สอบไม่ติดใช่ไหมลูก แต่ไม่เป็นไรนะ เรียนมหาลัยเอกชนก็ได้ลูก เดี๋ยวพ่อส่งเองลูก
เดียว
พวกเรา สอบติดครับพ่อ เย
เดี๋ยว
้
เดี๋ยวก็
พ่อ
อะไร
พวกเราสอบติดให้รางวัลอะไรเนี่ย
พ่อให้อยู่แล้วตอนนี้ ให้อนาคตหนู แล้วก็ให้โอกาสหนู จงเป็นคนดีของสังคมนะลูก
ครับพ่อ
มีแฟนไม่เอานะลูก
ไม่เอาไม่ได้ค่ะหนูมีไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปีสองค่ะ
ปีสองนี่ปีสี่หนูปิดบังแม่มาตลอดเลยเหรอ
ค่ะ
ไปบอกเลิกกับมัน
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะคุณแม่
หมายความว่ายังไงไม่ทัน
ก็หมายความว่า หนูท้องแล้วค่ะคุณแม่
ท้อง
ค่ะ
บ้านก็จะโดนยึด ลูกก็มาท้องก่อนจบมหาลัยอีก บีมจะไปไหนลูก
ปล่อยหนู บ้านกำลังจะโดนยึดหนูจะไปอยู่กับผัวหนู
ไม่นะบีมแล้วแม่จะอยู่กับใคร
อยู่กับใครมันก็เรื่องของคุณแม่แต่อย่ามายุ่งกับหนูไป ไป
พ่อ
ลุงคะ
ออม เดียว
ชุดครุยที่ลูกได้ใส่พร้อมใบปริญญาที่ถือทั้งช่อดอกไม้เต็มมือในวันจบการศึกษา
ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
ขอบคุณนะคะลุง ที่ให้โอกาสหนู หนูจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้เลยค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับพ่อที่ให้อนาคตผม
จงเป็นคนดีของสังคมนะลูก
บีมบีมลูกอย่าทิ้งแม่ไป บีมบีม
ไปเร็ว
บีมบีมบีมลูก บีมลูกแม่ จะทิ้งแม่ไปไหนล่ะลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน